ในศตวรรษที่ผ่านมา หลุมดำเป็นหนึ่งสิ่งในจักรวาลที่นักฟิสิกส์ไม่สามารถนิยามมันได้ ว่าภายในหลุมดำเกิดสิ่งใดขึ้น ซึ่งดูดกลืนแม้กระทั่งแสง จึงไม่สามารถทราบลักษณะที่แท้จริงของหลุมดำ ทำได้แค่เพียงสังเกตปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายนอกเท่านั้น แต่ก็มีหนึ่งปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นทางทฤษฎี นั่นก็คือการแผ่รังสีของหลุมดำ หรือการแผ่รังสีฮอว์กิ้งที่ในปัจจุบันยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ ที่มาและความสำคัญของการแผ่รังสีฮอว์กิ้งจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมในวิดีโอนี้กันครับ จากความเดิมตอนที่แล้วในทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไป ซึ่งได้กล่าวถึงนักฟิสิกส์จาคอบเบเกนสไตน์ซึ่งได้นำเสนอทฤษฎีบทไม่มีขนหรือ No Hair Theorem โดยพิจารณาหลุมดำเป็นการคงรูป โดยมีตัวแปรสำคัญ 3 ตัวแปร คือ 1. มวล 2. ประจุ 3. โมเมนตัมเชิงมุม ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นแค่เบื้องต้นของการประยุกต์ที่ดัดแปลงมาจากกฎของเทอร์โมไดนามิกนำมาใช้อธิบายหลุมดำ โดยมีชื่อว่ากฎของกลศาสตร์หลุมดำ โดยหนึ่งในตัวแปรทางฟิสิกส์ที่สำคัญเกี่ยวกับเทอร์โมไดนามิกนั่นก็คือค่าเอนโทรปี โดยเบเกนสไตน์นั้นใช้พื้นที่ผิวของเส้นขอบฟ้า หรือ horizon ของหลุมดำ โดยเส้นขอบฟ้านั้นจะเป็นตัวแบ่ง ไม่ว่าวัตถุใดเข้าไปในขอบเขตนี้ของหลุมดำ ถ้าไม่มีความเร็วมากกว่าแสง ก็ไม่สามารถหนีพ้นจากหลุมดำนี้ได้ โดยพื้นที่ผิวของเส้นขอบฟ้าจะไม่มีทางลดลงเหมือนกับค่าเอนโทรปีที่ไม่ลดลงเช่นกัน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจเกี่ยวกับเทอร์โมไดนามิกของหลุมดำ ก็สามารถกดได้ที่ไอคอนด้านบนขวานะครับ การกำเนิดหลุมดำสามารถแยกความแตกต่างได้จาก 2 ปัจจัย คือแรงโน้มถ่วง 2. กลศาสตร์ quantum ซึ่งอาจเกิดจากแรงที่มีอนุภาคเล็กกว่าอะตอม ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่า 29 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ เมื่อกลายเป็นระเบิดซุปเปอร์โนวา ตัวแกนของดวงดาวจะไม่สามารถทนรับแรงโน้มถ่วงที่กดอัดเข้ามา แรงโน้มถ่วงที่มีปริมาณมากกว่าผลจากกลศาสตร์ quantum ทำให้แกนกลางดาวกลายเป็นหลุมดำ แต่ถ้าหลังการระเบิดซุปเปอร์โนวาแกนกลางดาวที่เป็นอนุภาคขนาดเล็กสามารถทนรับแรงโน้มถ่วงได้ ก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอน ซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับดาวฤกษ์ที่มีขนาด 10 จนถึง 29 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ ซึ่งทำให้ภายในหลุมดำนั้นเป็นสิ่งที่ยากจะคาดเดา กฎพื้นที่ของหลุมดำ ในความเข้าใจก่อนหน้านี้ หลุมดำมีเพียงแค่การดูดกลืนและไม่เปล่งแสง ซึ่งน่าจะเป็นความเข้าใจพื้นฐานทั่วไป แต่วิธีการในการนึกภาพว่าหลุมดำมีอยู่จริง หนึ่งในวิธีการการพิสูจน์นั้นจะต้องเป็นไปตามกฎทางฟิสิกส์ด้วยสมการจากเทอร์โมไดนามิกของหลุมดำ โดยมีชื่อสมการนี้ว่าสมการสถานะสมดุลของหลุมดำ โดยสมการนี้นั้นเป็นสมการที่เปรียบเสมือนการเปรียบเทียบกับกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิกซึ่งเป็นข้อที่กล่าวถึงกฎอนุรักษ์พลังงานโดยกล่าวว่าพลังงานจะไม่มีการสูญเสียแต่เพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบไปเท่านั้นเองเมื่อกลับมามองในสมการหลุมดำมีตัวแปรมวลพื้นที่ผิวของเส้นขอบฟ้าความเร็วเชิงมุมที่แสดงถึงการหมุนของหลุมดำ นั่นหมายความว่ามวลของหลุมดำจะเป็นการบ่งบอกพื้นที่ผิวของเส้นขอบฟ้ากับความเร็วในการหมุนของหลุมดำ จากกฎข้อที่ 2 ของเทอร์โมไดนามิกโดยมีใจความสำคัญว่าการเปลี่ยนแปลงของเอนโทรปีแสดงถึงความไม่เป็นระเบียบนั้นมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอดังนั้นในสมการของหลุมดำจึงให้พื้นที่ผิวเป็นตัวแทนของเอนโทรปี แต่อยู่ในรูปแบบพื้นที่ผิวที่เปลี่ยนแปลงตามเวลาจะมีค่ามากขึ้น ในช่วงปี 1970 สตีเฟน ฮอว์กิงได้นำเสนอว่าการเพิ่มขึ้นของพื้นที่ผิวเมื่อหลุมดำสองหลุมหมุนวนมาชนกันจะเพิ่มขึ้นในลักษณะที่ไม่ใช่การบวกอย่างแน่นอนซึ่งในสมัยนั้นใช้คำว่าทฤษฎีบทของการเพิ่มพื้นที่แต่ในปัจจุบันใช้คำว่ากฎพื้นที่ของฮอว์กิง ในปี 2021 งานวิจัยที่มีชื่อว่าการทดสอบกฎพื้นที่หลุมดำจากคลื่นความโน้มถ่วง 150914 ซึ่งเป็นคลื่นความโน้มถ่วงที่เกิดจากหลุมดำสองหลุมหมุนวนมารวมตัวกันซึ่งหลักการของฮอว์กินสามารถคำนวณได้มีความถูกต้องประมาณ 95% ซึ่งเป็นการบ่งบอกว่าหลุมดำจะมีค่าเพิ่มขึ้นเสมอ นอกจากนี้ฮอว์กิงยังมีมุมมองว่าถ้าหลุมดำเป็นวัตถุในจักรวาลจะต้องมีความร้อนและการแผ่รังสีออกมาเขาจึงใช้เวลาคิดอยู่หลายปีในช่วงเวลาที่เดินทางไปในประเทศต่างๆได้พบกับนักฟิสิกส์ทางด้านหลุมดำยาคอฟเซโลวิกอเล็กซี่สตาโลเบนสกี้และคิปทอนโดยทั้งหมดนั้นกำลังจดจ่อเกี่ยวกับการแผ่รังสีของหลุมดำการแผ่รังสีฮอว์กิงในปี 1974 ฮอว์กิงได้ตีพิมพ์ผลงานในวารสารเนเจอร์โดยมีชื่อว่าการระเบิดของหลุมดำซึ่งมีเนื้อหาทั้งหมดประมาณหน้าครึ่งโดยเป็นแนวคิดการแผ่รังสีของหลุมดำซึ่งสามารถคำนวณค่าอุณหภูมิของหลุมดำมีค่าอยู่ที่ประมาณ 10 กำลังลบ 6 คูณด้วยมวลของดวงอาทิตย์หารด้วยมวลของหลุมดำแต่เนื่องจากบทความสั้นเกินไปและการพิสูจน์ที่ไม่เด่นชัดฮอว์กิงจำเป็นต้องเพิ่มรายละเอียดเนื้อหาให้มากกว่านี้แต่ในช่วงเวลาปี 1974 ฮอว์กิงซึ่งกำลังมีอาการป่วยของ ALS เริ่มในการรับประทานอาหารด้วยตัวเองไม่ได้แต่เขาก็สามารถเขียนงานวิจัยให้เสร็จภายในปี 1975 ในวารสาร Communication in Mathematical Physics โดยมีชื่อหัวข้องานวิจัยว่าการสร้างอนุภาคโดยหลุมดำซึ่งเป็นการใช้กลศาสตร์ quantum กับทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเพื่อนำมาใช้ในการอธิบายการแผ่รังสีของหลุมดำ หลังจากการระเบิดซูเปอร์โนวาของดาวฤกษ์ที่มีมวลมากทำให้เกิดวัตถุที่มีความอัดแน่นของมวลอันมหาศาลเมื่ออยู่ในกาลอวกาศก็จะเกิดการบิดโค้งอย่างสุดขั้วโดยในงานวิจัยฮอว์กิงได้กล่าวว่ารัศมีความโค้งของกาลอวกาศน้อยกว่าความยาวคลื่นคอมตันของอนุภาคค่าหนึ่งอีกนัยหนึ่งเป็นการบ่งบอกถึงการสร้างอนุภาคโดยใช้หลักการความผันผวนทาง quantum หรือ quantum fluctuation ด้วยการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ว่างขนาดเล็กก็จะสามารถทำให้เกิดคู่อนุภาคกับปฏิอนุภาคขึ้นมาได้ ในช่วงเวลานั้นของฮอว์กินได้ใช้หลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กซึ่งแทนค่าด้วยสมการความสัมพันธ์พลังงานกับโมเมนตัมโดยสามารถจัดสมการให้ขึ้นอยู่กับค่าของความยาวคลื่นคอมตันซึ่งเป็นค่าที่บ่งบอกว่าจะเป็นการสร้างอนุภาคหรือทำลายอนุภาคซึ่งทำให้เกิดการผันผวนของการสร้างและการทำลายจึงมีหนึ่งกระบวนการเกิดขึ้นคืออนุภาคเสมือนหรือ virtual particle ในการอธิบายอนุภาคเสมือนโดยให้อนุภาคเป็นสีเขียวปฏิอนุภาคเป็นสีชมพูเพื่อความง่ายในการอธิบายที่เป็นช่องว่างขนาดเล็กในสูญญากาศถ้าเป็นไปตามหลักการของฮอว์กินก่อนหน้านี้ทำให้เกิดคู่อนุภาคกับปฏิอนุภาคออกมาเมื่ออนุภาคกับปฏิอนุภาคมาชนกันก็จะหายไปโดยในที่นี้นั้นใช้มุมมองของอนุภาคก็จะมีการสร้างคู่อนุภาคกับปฏิอนุภาคและหลังจากนั้นก็มาชนกันและหายไปซึ่งสิ่งนี้นั้นเหมือนกับปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นจึงใช้คำว่าอนุภาคเสมือน เมื่อสังเกตบริเวณใกล้หลุมดำณเส้นขอบฟ้าหรือฮอริซอนถ้าผู้สังเกตตกลงไปในหลุมดำณเส้นขอบฟ้าที่มีการบิดโค้งของกาลอวกาศทำให้เห็นกระบวนการของอนุภาคเสมือนเป็นส่วนใหญ่ที่มีการเกิดคู่อนุภาคกับปฏิอนุภาคหลังจากนั้นก็ชนแล้วหายไป คราวนี้ถ้าผู้สังเกตอยู่บนยานอวกาศที่มีความเร่งมากพอที่จะทำให้ไม่ตกลงไปในหลุมดำผู้สังเกตบนยานอวกาศเห็นอนุภาคเสมือนเป็นอนุภาคจริงออกมาจากเส้นขอบฟ้าโดยไม่เห็นปฏิอนุภาคโดยคาดว่าน่าจะตกลงไปในหลุมดำอนุภาคจริงที่ออกมาจากเส้นขอบฟ้าทำให้มีบรรยากาศความร้อนรอบหลุมดำจึงเปรียบเสมือนมีการแผ่รังสี ฮอว์กิงสามารถหาสมการที่หาค่าอุณหภูมิของหลุมดำตามสมการในกรอบสีแดง ซึ่งคำนวณได้ประมาณ6 คูณ 10 กำลังลบ 8 คูณด้วยมวลของดวงอาทิตย์หารด้วยมวลของหลุมดำ จากตัวอย่างถ้าให้มวลของหลุมดำมีค่าเท่ากับ 6 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ เมื่อหาค่าอุณหภูมิของหลุมดำนี้ ซึ่งมีค่าอยู่ที่ประมาณ 10 กำลังลบ 8 เคลวิน ซึ่งมีค่าน้อยมากจนเข้าใกล้0องศาสมบูรณ์ หรืออุณหภูมิที่ต่ำที่สุดของจักรวาล ซึ่งทำให้การแผ่รังสีของหลุมดำนี้ตรวจจับได้ยากมาก ซึ่งจะแตกต่างกับวัตถุที่มีความร้อนสูง เช่นดาวฤกษ์ ดวงอาทิตย์มีการแผ่รังสีที่ชัดเจน ซึ่งจะขึ้นกับอุณหภูมิของดวงดาวนั้นๆ การระเหยของหลุมดำ เมื่อหลุมดำไม่มีการดูดกลืนมวลใดๆ โดยมีการแผ่รังสี มวลของหลุมดำจะมีค่าน้อยลง แต่อุณหภูมิสูงขึ้น ซึ่งสิ่งนี้คือการระเหยของหลุมดำ นอกจากนี้ฮอว์กิงยังสามารถคำนวณเวลาของหลุมดำก่อนที่มวลจะหมดไป ตามสมการในกรอบสีฟ้า โดยสามารถคำนวณได้ว่าหลุมดำมวลมหาศาลมีอายุมากกว่าจักรวาล ถ้าการระเหยของหลุมดำฮอว์กิงเป็นจริง จะมีการค้นพบหลุมดำที่มีขนาดเล็กที่มีชื่อว่าหลุมดำดึกดำบรรพ์ โดยในช่วงต้นของการกำเนิดจักรวาล หลุมดำมวลมหาศาลจะมีการระเหยและเป็นขนาดเล็กจนมาถึงปัจจุบัน การแผ่รังสีฮอว์กิงและการระเหยของหลุมดำจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เกี่ยวข้องกับค่าเอนโทรปีของจักรวาล ซึ่งในปัจจุบันรู้จักกันในชื่อ Black Hole Information Paradox และปิดท้ายกันด้วยคำพูดของฮอว์กิง หนึ่งในกฎพื้นฐานของจักรวาล คือไม่มีสิ่งใดสมบูรณ์แบบ ความสมบูรณ์แบบไม่มีอยู่จริง หากปราศจากความไม่สมบูรณ์แบบ ทั้งคุณและผมคงไม่มีตัวตน สตีเฟน ฮอว์กิง ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือสามารถสนับสนุนด้วยการเป็นสมาชิกและผ่าน Super Thanks เข้ามาได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ